ไอไอ
ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงนะคะ
強くなれる理由を知った僕を。
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะโยดากับยาดานะคะ จะมารีวิว Qposket จากเรื่อง
ดาบพิฆาตอสูร
คิวของวันนี้นะคะคือ
ซึยูริ คานาโอะ
Qposket ดาบพิฆาตอสูรไซส์นี้นะคะ ก็จะมีออกมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก็จะมีทันจิโร่นะคะทันจิโร่มีสองเวอร์ชันค่ะ แล้วโยดาก็รีวิวเวอร์ชันสองไปแล้วไปดูกันได้นะคะ แล้วก็จะมีเนซึโกะค่ะ เนซึโกะก็จะราคาค่อนข้างแพงกว่าตัวอื่นพอสมควรเลย แล้วก็จะมีเซนอิสึค่ะ
อิโนสุเกะ เรนโงคุ แล้วก็กิยูค่ะ
แล้วก็คานาโอะนะคะ ก็เพิ่งออกมาใหม่ๆเลย แล้วก็คาดว่าจะมีชิโนบุตามมาอีกตัวติดๆด้วยเลยค่ะ
เราไปแกะกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบเต็มตัวเนาะ ให้เห็นเป็นเต็มตัวเลย ส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นแบบครึ่งตัวเนาะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นแบบ close up ให้เห็นหน้าชัดๆเลยค่ะ
น่ารักเนอะ
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีให้เห็นค่ะว่ามีแบบ A กับแบบ B นะคะ แบบ A ก็จะเป็นสีแบบปกติเป็นโทนปกติเนาะ ส่วนอีกสี B นะคะก็จะเป็นโทนอ่อนค่ะ อันนี้เราจะมาแกะโทนอะไรคะ เป็นธีม A หรือธีม B
ก็เป็นธีม A ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมแกะเลยหนูอยากเห็นแล้ว
มาออกมาแล้ว ริว ตัดแบบขั้นเทพ <laughs>
เอาเป็นตัวฐานก่อนไหม
โอเค ตัวฐานนะคะ ก็จะมีเขียนคำว่า qposket ค่ะ มันก็จะเป็นของแท้ นี่ แล้วก็ต่อส่วนตัวเลยค่ะ
ส่วนตัว
นี่ มีการแอบมองเกงในด้วย นี่ค่ะ ดูสิมีดาบจิ๋วด้วย
ส่วนส่วนตัวของน้องนี่น่ารักที่สุด
ใช่ หยิบหัวต่อเลยนะครับ อ่ะอยากแกะหัวใช่ไหมอ่ะ หยิบออกมา นี่รายละเอียดหัวของเขานะคะ ก็ทำออกมาน่ารักมากๆเลย ดูสิ นี่มีความหน้าม้าน้องไม่เท่ากันน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีที่ติดผมนี่ น่ารัก อันเล็กๆ แค่นี้
นี
มาประกอบกันดีกว่าเนาะ
่
อันนี้นะเขาก็จะมีแค่อันเดียว เป็นคือตัวเชื่อมอันเดียวเอง ก็จะต่อง่ายหน่อยค่ะ นี่ไงได้แล้ว
อืม
มาเธอต่อหัวเลยจ้า นี่ได้แล้ว เฮ้ยน่ารัก คานาโอะน่ารัก นี่ นี่
หน้าตาน้องสวยสุดๆเลย
ใช่
น่ารักด้วย
อืมน้องน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเนาะ นี่
ยาดามีดาบของคานาโอะด้วย
เท่เด้
อันนี้มันเริ่มจะพังแล้ว เพราะอันนี้เก็บไว้นานมาก
ใช่ แต่คล้ายๆกับของอันนี้เลยนะดูสิ
อันนี้สีมันค่อนข้างจะถลอกเลย
เขาบอกว่าจริงๆแล้วกระโปรงคานาโอะนะคะ ไม่ใช่กระโปรงนะ แต่ชิโนบุสั่งตัดมาเป็นกางเกงกระโปรง เข้าใจใช่ไหมคะกางเกงกระโปรง
กางเกงที่มันบานๆเหมือนแบบกระโปรงอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะ นี่นะคะ เอาน้องทั้งสองคนมายืนด้วยกันค่ะ ไอไอไอ
ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงนะคะ
คู่จริงสิจ้าดูสิคะเขาคู่จริง เห็นไหม นี่ค่ะ เอามายืนคู่กันค่ะ
นี่จะต้องมีเพิ่มเติมหัวใจด้านหลัง
เธอไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เลยนะคะนี่ <laughs> เป็นไงคะ Qposket คานาโอะน่ารักใช่ไหมนี่ ยิ่งไปยืนคู่กับทันจิโร่นะคะ หวานขึ้นจอคนดูไปเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ฝากติดตาม qposket ตัวต่อไปของโยดาด้วยนะ
ยังไงก็ขอฝากกดไลค์
กดแชร์
กด ซับสไครบ์
เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย